สวัสดีครับคลิปนี้เรามีข่าวดีๆของน้องลิซ่าแบล็คพิ้งค์มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าของร้านหมูกระทะว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่น้องลิซ่าแวะเวียนมากินขายดีขึ้นขนาดไหนรวมถึงล่าสุดมีคนเห็นน้องลิซ่าที่ช็อปเซลีนด้วยเรียกได้ว่าไปดูกิจการของตัวเองในประเทศไทยนะฮะและผู้จัดการของน้องลิซ่าก็เรียกได้ว่าไม่แพ้เลยเช่นกันเรื่องเราจะเป็นยังไงมาดูกันครับก่อนอื่นเลยล่าสุดน้องลิซ่ามาอัปอินสตาแกรมสวยๆให้พวกเราได้ดูกักบ,กบ แว่นสีดําผมสีทองแล้วก็เสื้อฮู้ดแบรนด์เซรีแน่นอนครับที่สําคัญผมเปลี่ยนทรงแล้วนะฮะไม่ใช่ผมบล็อคตรงอ่ามีการมัดผมข้างหลังนิดนึงดูเท่จริงๆลุคนี้สถานที่ที่น้องลิซ่าถ่ายทําก็น่าจะอยู่ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสนะครับเห็นได้จากหอไอเฟลข้างหลังไกลๆซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยก็เห็นป้ายโฆษณาน้ําหอมของตัวเองด้วยนะกับแบรนด์เซรีนที่เธอเป็นตัวแทนระดับโลกให้เรียกได้ว่าดูน่าภูมิใจไม่น้อยเลยทีเดียวแหละครับท่านผู้ชมน้องลิซ่าคงมีความสุขมากโดยปัจจุบันไอจีของน้านนนคเเป็ทีีร่รรยบร้อง ของศิลปินเค o p OP และอันดับ3มของเอเชียครับโดยที่1และ2เนี่ก็จะเป็นคนอินเดียทั้งสิน้นมาเข้าเรื่องของเราเริ่มที่การสัมภาษณ์เจ้าของร้านหมูกระทะกันก่อนเลยครับล่าสุดเจ้าของร้านหมูกระทะมาเปิดใจนะฮะกับร้านพานชัยที่น้องลิซ่าไปกินเนี่ยว่าเขารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็วินาทีที่น้องลิซ่ามาถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเจ้าของร้านก็บอกว่าหลังจากที่น้องลิซ่ากลับไปแล้วเนี่ยมีคนโทรหาเยอะมากจริงๆจ,จะจองโต๊ะสนใจเข้ามากินถามว่าร้านอยู่ไหนโดยตอนแรกที่น้องลิซ่าจองโต๊ะาาามมมนนี่น่่จอองตะไกกกรรบวิิซแ แค่บอกว่าเป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วก็ขอพื้นที่ส่วนตัวนิดหน่อยซึ่งเจ้าของร้านก็คิดในใจนะฮะว่าใช่น้องลิซ่าหรือเปล่านะแบบตื่นเต้นเพราะว่าติดตามข่าวเหมือนกันว่าน้องลิซ่าเนี่ยกำลังจะกลับไทยก็คิดเล่นๆในใจว่าอยากให้น้องลิซ่ามากินร้านเขาจังปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมาจริงครับโดยหลังจากที่มาก็เป็นอิทธิพลของน้องลิซ่านะฮะเรียกได้ว่าไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเตรียมสต๊อกของพอที่คนจะมากินหรือเปล่าจะรองรับแฟนคลับทั้งหลายพอหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่าน้ําตานี่จะเอ่อล้นออกมาเลยนะตอนที่น้องลิ คาดไม่ถึงโดยน้องลิซ่าขึ้นไปกินชั้นบนสุดของร้านนะครับที่ร้านมี3ชั้นก็เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนอาจจะอยากไปนั่งโต๊ะที่น้องลิซ่านั่งนะฮะต้องเรียกได้ว่าเจ้าของร้านคนนี้ดวงเฮงจริงๆ แล้วก็เป็น Impact ของน้องลิซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่ว่าเธอจะแตะอะไรก็ขายดิบขายดีโซเอาไปหมดขายหมดเติมสตอ็อกไม่ทันแม้แต่แบรนด์ลู่ๆอย่างบุนเกอรี่เองก็ตามนะและวันนี้ล่าสุดมีคนเห็นน้องลิซ่าครับในช็อปของแบรนด์เซรีนนะฮะแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าห้างไหนแต่ในประเทศไทยก็มีช็อปเซรีนไม่กี่ห้างเท่านั้นแหละครับแต่ตามไปตอนนี้ไม่ทันแล้วนะฮะน้องลิซ่ากลับไปแล้วเผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามน้องลิซ่ามาตลอดนะครับว่าน้องลิซ่ากับแบรนด์เซรีนเป็นอะไรกันน้องลิ เคยมีตําแหน่งนี้มาก่อนโดยตัวน้องลิซ่าเนี่ยก็สามารถผลักดันยอดขายถึง118%นะฮะเติบโต118%ในปีที่ผ่านมาหรือมูลค่ามากกว่า1,500ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็เกือบ50,000ล้านบาทไทยนะครับถือเป็นหนึ่งในแบรนด์หรูที่เติบโตเร็วที่สุด แล้วจะว่าไปก็ขายหมดเร็วที่สุดก็ว่าได้นะนะตอนนี้นะขนาดผู้บริหารเครือใหญ่ยังออกมาชมน้องลิซ่าเลยนะครับที่เป็นบริษัทแม่ของเซลีนอย่าง LVMH ซึ่งในเครือก็มีหลายแบรนด์ด้วยกันนะโดยเฉพาะหร์วิตองเห็นแบบนี้เราก็สมฐานะตัวแทนระดับโลกของแบรนด์เซลีนแหละครับช่วยโปรโมทแบรนด์เต็มที่ครับโดยน้องลิซ่าก็มากับชุดเดรสสีขาวน่ารักน่ารักนะครับยังไม่ทราบแบรนด์แต่คิดว่าอาจจะเป็นของแบรนด์เซรีนนะเพราะมาชอบเซลีนแบบนี้แล้วแล้วก็เชื่อว่าเสื้อตัวนี้อีกไม่นานครับสาวๆจะมาหยิบใส่จนนนหมดเกลียงแ่อน และอีกคนหนึ่งที่ดูจะติดใจเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือผู้จัดก,การส่วนตัวของน้องลิซ่านั่นเองมาเมืองไทยอัปเดตอาหารไทยไม่หยุดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นแตงโมปัน่นวันนี้มาผัดไทยอีกแล้วต้องมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรต่อนะครับซึ่งแฟนคลับหลายคนก็ติดตามเมนเจอร์ของน้องลิซ่าเช่นเดียวกันนะเชื่อว่าแฟนคลับต่างประเทศหลายคนก็อาจจะอยากกินอาหารไทยตอนนี้แล้วแหละโดยเฉพาะหมูกรนะทะเนาะถ้าเปิดประเทศรับรองครับร้านหมูกระทะหลายๆร้านนะขายดีแน่นอนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับรวบรวมข่าวดีของน้องลิซ่าเช่นเคยไว้มีอะไรจะมาอปินคบ้ลีก็ กดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับมาลุ้นกันคืนนี้น้องลิซ่าจะไปไหน